สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เข้าสวนค่ะ มื้อนี้ฝนตก แต่ว่าบุ๋มก็ใส่แจ็กเก็ตกันฝนค่ะ เดี๋ยวมันจะบ่ได้เป็นไข้เนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ บรรยากาศเย็นๆ ฝนตกๆ ยามมื้อเช้าอะค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพาย่างเลาะสวนพริก พี่น้องเห็นหยดน้ำบ่ คิดฮอดบ้านเนาะ ฮอดบ้านเด้ สำหรับคนอยู่ไกลบ้านไกลช่องค่ะ บ่ได้เมือบ้านเมือช่องเนาะ บ้านเราโควิดก็มาอีกระลอกสามแล้วค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ อยู่นี่บุ๋มก็ดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีอะค่ะ แต่ก็มันก็บ่มีโควิดเนาะค่ะ ถึงถึงจะบ่มีโควิดแต่เราก็ดูแลรักษาสุขภาพไว้เนาะ นี่บุ๋มจะพาเลาะสวนค่ะ ฝนก็ตกรินปรอยๆตกแต่มื้อคืนพู้นล่ะค่ะ วันหยุด ตื่นสายพร้อมเดะมื้อนี้ เนี่ยค่ะ บักพริกหลังจากที่บุ๋มเก็บออกมื้อวานมื้อก่อนนี่เนาะ แต่บุ๋มก็ลงคลิปไป ลงคลิปไปเมื่อวานเนี่ยค่ะ พริกของเรา พี่น้องมาชม โหลโหลได้ยินบ่ค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อมือบุ๋มปิด มือบุ๋มปิดรูไมค์ไว้ <laughs> ชมบักพริกขี้หนูสวนเราจุ่มนี่ ขนาดเก็บออกไปเรื่อยๆเดะนี่ค่ะ งามเนาะ เดี๋ยวมานั่งในสวนยามฝนตกนี่อากาศดีดี สดชื่นค่ะ เดี๋ยวบุ๋มเอาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งต้นนี่ เบิ่งบักพริกต้นนี้ที่บุ๋มฉีดเพลี้ยไป คลิปก่อนๆนี่บุ๋มก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ที่บุ๋มอัปเดตการ อ่า เฮ็ด เนี่ยต้นนี่ ถึงจะตายเป็นบางส่วนแต่บางส่วนมันก็เหลือเดะค่ะนี่ นี่ ผมมั่นใจเลยว่าตาย ตายอีหลี อีกอย่างหนึ่งใบพริกเราก็บ่ร่วงพร้อม เห็นบ่ค่ะ จากสูตรที่บุ๋มเคยใช้น้ำส้มสายชูอะค่ะ น้ำส้มสายชูน่ะ ถ้าเราใช้หลายน่ะ มันจะเฮ็ดให้ใบลวก ใบ ใบเป็นใต้ใบสิเป็นสีน้ำตาลได้เนาะค่ะ แต่เขาก็บ่ตายเนาะ แต่อันเนี้ยน่ะ สูตรที่บุ๋มใช้ไปอะ ใช้เกลือแทนน้ำส้มสายชูอะค่ะ เนี่ย โตมันจะเป็นแบบนี้ โตดำไหม้เป็นสีน้ำตาลไปเลย ซุมมาใหม่ก็มีเด้อค่ะ นี่ล่ะเขาถึงบอกว่า ฉีดจนกว่ามันจะหาย เห็นบ่มาอีกล่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เว้น เว้นไว้ มันก็ฉีดดูแลบ่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มื้อนี้บุ๋มก็จะได้มาเก็บออกอีกอยู่นี่บักพริก พริกช่อจีน อุ๊ย อากาศคือดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ บักพริกทางกระบะในแปลงข้างบ้านนี่ค่ะเบิ่ง ถ้าแม่นหนูบ่กัดนี่ก็สิได้หลายกิโลอยู่ หนูมันเก็บให้แล้ว เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มย่างเข้าสวนบุ๋มก็มาเก็บออกเทื่อละกำสองกำนี่ก็พอได้ พอได้ตื่มกัน พอได้ไปตากแห้งไว้เนาะค่ะ โอ้ย อากาศคือดีแท้ ข้างบ้าน สวนข้างบ้านเห็นบ่เป็นแปลง นานสุกนานได้เก็บเบิด พู้นสิทยอยเก็บไปเก็บไปพู้นล่ะค่ะ ก็สิได้รื้อออก พี่น้องเดี๋ยวบุ๋มจะพาเบิ่งดอกโรสแมรี่ เนี่ยค่ะ ดอกโรสแมรี่งามงามเห็นบ่ มีเมล็ดพร้อมเด้อค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะได้มาแกะเอาเมล็ดไปตากแห้งไว้ มื้อใดแดด ตากแห้งไว้ค่ะ เพราะว่านี่ล่ะ เกิดมาบุ๋มก็เพิ่งแต่เคยเห็นนี่ล่ะ อันเมล็ดของโรสแมรี่ แล้วก็บุ๋มเพิ่งแต่ปลูกเป็นครั้งแรกต้นแรกเนาะ เนี่ย เอาไปใส่ต้มใส่แกง ใส่ต้มปลาหอมๆเด้อนี่ค่ะ แทนผักกะแยงก็ได้เด้นี่ ไปเอาไปประยุกต์ปรับใช้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเพิ่นเอาไปใส่แบบพวกเนื้ออบเนื้อหยังจั่งซี้ เอาไปใส่เค้กใส่หยัง เดี๋ยวบุ๋มก็สิได้ขยายออกเมล็ดหลายค่ะ เนี่ยเมล็ด เมล็ดที่สมบูรณ์ บ่รู้ว่าจะเกิดให้หรือเปล่านี่ค่ะ เมล็ดหลายหลายนี่ข้างในนี่ เดี๋ยวมื้อใด เดี๋ยวบุ๋มจะพาเฮ็ดคลิปเก็บ เก็บเมล็ดของโรสแมรี่เนาะ พี่เม็ดดำๆเต็มอยู่ หลายหอมหอมค่ะ นี่ ยามมื้อเช้ามานี่บุ๋มก็มารูดแบบนี้ เอามาดม หอมคัก รูดแบบนี้พู้น หอมทั่วสวนเลย ปลูกก็ง่ายพร้อมค่ะนี่ บุ๋มปลูกใส่ในกระถางเดะนี่ คันแม่นปลูกใส่ในหน้าบ้านนี่ ปลูกง่าย เขามัก เขามักอากาศที่ร้อน มักอากาศที่ร้อน เนี่ย ปลูกง่ายดูแลก็ง่ายค่ะ บ่ได้ใส่อิหยัง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เด้อค่ะ เนี่ยเห็นบ่ บ่ได้ใส่อิหยังเลย ปุ๋ยบ่ได้ใส่ บ่ได้ดูแลหยัง แค่ก็รดน้ำ เวลาเรารดบักพริกเราก็แพน อ่า ดึงสายยางมาฉีดฉีดให้เขาส่ำนั้นล่ะ ดูแลก็ง่าย ปลูกก็ง่ายพร้อม สวยดีเนาะค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เดะนี่ เดี๋ยวบุ๋มพาย่างไปเลาะ เลาะทางพู้นเบิ่งอีกก่อน เอาเอา stop stop มือเปียก โห พี่น้อง คันบุ๋มบ่เลาะมาทางนี้บุ๋มก็บ่เห็นเดะค่ะ เบิ่ง พี่น้องขา มันเอามากินไว้ทางพี้บักหลาย ป๊าด คันบ่ย่างเลาะมาทางนี้นี่ล่ะ มันเบิ่งบ่ทั่วถึงอีหลีเดะค่ะ กินกองไว้ทุกมุมของบ้านเลย กำแพงนี่ มันมาทางใดวะ ตาหน่ายแท้ โอ้ย กินใหม่ใหม่อยู่เดะนี่ เนี่ยค่ะ ป๊าด แสดงว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย นายนายตาหน่ายนะ ตาหน่ายหนู นี่ล่ะค่ะสาเหตุที่เราย่างเลาะสวนทุกเช้า สำรวจความเสียหาย สำรวจความเรียบร้อยเนาะค่ะ เบิ่งบัดนี้ มาทางนี้ ลมพัด ลมพัดเครือผักไสบุ๋ม โอ๊ย เป็นจั่งซี้เนาะ คือมุ่นจั่งซี้ล่ะบาดนี้ มันสิไปทางใดล่ะนั่นน่ะ สิเลื้อยไปทางใด พี่มาทางพี่ โอ้ย พี่หน่วยหนึ่ง ไปหาหน่อไม้มาซุปใส่นี่ มาซุปกินกับยอดผักไทรนี่ แซ่บ ฝนตกตกซุปหน่อไม้คือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่นี่ โอ้ย สิได้มาเก็บเมล็ด เมล็ดเก็บไว้หลายอยู่ปีกายนี่ก็เก็บไว้หลายค่ะ ปลูกสี่ห้าต้นก็เหลือกินแล้ว เนี่ย ผมมักกินเด้ค่ะนี่ เห็นบ่ ผมมักกินผักไทรหน่วยแดงๆนี่ค่ะ มันหวานดี หนูจะเก็บเอา บางทีเราเก็บหาบ่เบิดเราต้องเปิดหานำใบ โอ้ นี่หน่วยนี่ เห็นบ่ หน่วยน้อยๆแน่ๆก็เกิดมา แล้วหน่วยนี่ก็จนแห้ง เออ แต่กี้คืออึดคืออยากคักแท้ เดี๋ยวนี้จนกินบ่ทัน จนแห้งบานแล้ว บ่แม่นเมล็ดหล่นลงแล้วบ่ มันจะเก็บเอาไว้ไว้ถ้าปลูก ต่อไปผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปปลูกโลดเด้อค่ะเด้อนี่ เมล็ดเอาไปกาเอา ปลูกง่ายอยู่ดอก โอ้ เครือ มุ่นลงเบิดล่ะ ลม นี่หน่วยน้อยๆนี่ เก็บไปกินกับซุปหน่อไม้ ไปใส่แกงอ่อม อ่อมเนื้อ อ่อมปลาไหล อ่อมหนู แซ่บกะด้อเด้อนี่ พังลงแล้วบัดนี้ จั่งใดมันจั่งสิทาวเครือขึ้น หนาวมานี่มันก็ตายเท่านั้นตั่วค่ะ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ย นี่หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวไปหาซื้อหน่อไม้มาแกงใส่ มันเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ เข้าบ้านกันเด้อค่ะ บรรยากาศดี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ